ดีดกระปุกมีโชว์ไหมครับ ให้ประมาณสามนาที เชิญนะครับ ตอนนี้แต้มของศึกษานารีนำอยู่นะครับ สิบเก้าต่อสิบเอ็ด นะครับ นำอยู่ แปดคะแนนด้วยกันนะครับ สี่ลูก เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังนะครับ ตอนครึ่งแรกนี้พี่แว่นนะครับ ชูตพลาดไปหลายลูกเหมือนกันนะครับ ครึ่งหลัง เครื่องร้อนแล้วอาจจะเข้าฝักนะครับ อาจจะทำให้ศึกษานารีน้ำตาตกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้ดูสภาพของนักกีฬาศึกษานารีแล้วยังไม่เหนื่อยเลยนะ
แล้วนอกจากนะครับนอกจากนั้นแล้วในวันนี้เรายังมีการถ่ายทอดสดด้วยออกเน็ตเลยลงเว็บโรงเรียนเราตอนนี้ถ้าใครเปิดเว็บอยู่นะครับตามติดตามทางจะเห็นการถ่ายทอดสดในสนามแห่งนี้ตลอดนะครับไปทั่วประเทศเลยหากใครเข้ามาดูเว็บของศึกษานารีก็จะเจออยู่นะครับตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่ <laughs> ถ่ายไปเจ็ดสิบหกจังหวัดแปดสิบแปดอำเภอ
อ่าร่วมร่วมมือกันหน่อยหลีดหน่อยเดี๋ยวร่วมมือกันหน่อย
วันนี้เป็นวันแห่งเขาเรียกเป็นวันดีครับวันแห่งความสุขนะครับเพราะว่าศึกษานารีได้มีโอกาสต้อนรับพี่เชียร์กลับบ้านนะครับแล้วก็พาพี่ๆดารามานะให้เรา ได้เห็นตัวเป็นๆตัวจริงๆอย่างใกล้ชิดนะแล้วพี่ๆก็เป็นกันเองอย่างมากเลยนะครับ โอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ
ครับสำหรับทีม Star Girls นะครับก็เป็นทีม Basketball ที่รวมตัวกันนะครับโดยมีพี่เชียร์นะครับศิษย์เก่าของศึกษานารีนะครับเป็นกัปตันทีมนะครับจุดประสงค์ของ Star Girl ก็คือเชื่อมความสัมพันธ์นะครับความสมัครสมานสามัคคีนะครับกับโรงเรียนต่างๆนะครับ นอกจากนี้ก็ส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนสนใจการออกกำลังกายนะครับ สนับสนุนให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับด้วยการเล่นกีฬาแล้วก็ที่สำคัญมากๆของ จุดประสงค์ในครั้งนี้ก็คือจะรณรงค์ให้เด็กผู้หญิงนะครับรักการออกกำลังกายและรักการเล่นกีฬานะครับก็ อยากจะให้นักเรียนศึกษานารีทุกคนนะครับหันมาออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับกินให้น้อยลงนะครับเล่นกีฬาให้มากขึ้นนะก็จะเป็น จะทำให้ทีม Star Girl นี่ ได้ทำตามวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์ที่วางไว้ เรายังเหลือเวลาการแข่งขันครึ่งหลังอีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าทีม Star Girl จะสามารถเอาชนะทีมศึกษานารีได้หรือเปล่านะครับเขา ทีม Star Girl เคยแข่งไปแล้ว สี่ ครั้งนะครับครั้งแรกแข่งกับทีมนักข่าวบันเทิงนะครับก็ ได้รับชัยชนะนะครับครั้งที่สองไปแข่งกับ นักเรียนโรงเรียนหอวังนะครับก็ชนะนะครับครั้งที่สามแข่งกับนักศึกษาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจังหวัดระยองนะก็ชนะเช่นเดียวกันและครั้งที่สี่ก็ไปแข่งที่ศรีสะเกษนะครับ กับนักศึกษาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาเช่นเดียวกันก็ได้รับชัยชนะสี่ครั้งติดต่อกันนะครับและในแมตช์นี้แมตช์ที่ห้านะครับก็เจอกับ ทีมน้ำตาเหลืองของเรานะครับศึกษานารีนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะได้ชัยชนะอีกหรือไม่นะก็ติดตามกันไป ก็จริงๆแล้วมีอีกหลายๆคนนะครับทีม Star Girl นะครับแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ ไม่สามารถมาร่วมแข่งขันในวันนี้ได้นะครับเนื่องจากติดคิวนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นดารานักแสดง นะครับด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคิวนะครับไม่ว่างมาลงทำการแข่งขันนะครับ ครับช่วงนี้ก็ กรรมการ นะครับก็ ลงลงสู่สนามนะครับเพื่อจะเริ่มทำการแข่งขันในครึ่งหลังนักนักเรียนที่นั่งอยู่โต๊ะหน้าโต๊ะกรรมการขอให้ออกไปด้วยนะครับ ตรง ขยับออกด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวนักกีฬาก็จะต้องมานั่งเปลี่ยนตัวตรงนี้นะครับ นักกีฬาทั้งสองทีมขอให้ลงสนามนะครับ นะครับตอนนี้จะลงทำการแข่งขันครึ่งหลังนะครับ Star Girl กำลังวางแผนกันอยู่ อ่าตอนนี้ Star Girls วางแผนอยู่นะครับว่าจะแก้เกมยังไงนะครับเพราะว่าศึกษานารีเล่นเร็วเหลือเกินนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า ทีมโรงเรียนศึกษานารีจะมีนักกีฬาเยอะอย่างนี้จริงๆแล้ว ช่วงนี้โรงเรียนเราไม่มีนักกีฬา Basketball ของโรงเรียนนะครับเพราะไม่ได้ทำการแข่งขันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเฉพาะกิจในแบบลักษณะนี้นะครับแต่ก็ยัง สามารถนำ ทีม Star Girls ได้นะครับ อ่านักกีฬาพร้อมไหมครับ อ่าตอนนี้นักกีฬา ลงสนามแล้วนะครับห้าคนจะเปลี่ยนแดนนะครับ ทีม Star Girls จะกลับไปชูตนะครับแป้นทางด้านหน้าเสาธงส่วนศึกษานารีจะชูตแป้นทางด้านหน้าฐานสี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมก็เล่นกันค่อนข้างสุภาพเรียบร้อยดีมากนะครับไม่ค่อยมีฟาวล์นะครับเป็น Basketball เชื่อมสัมพันธ์เพราะฉะนั้นก็จะไม่เล่นกันแบบไม่รุนแรงนะครับประนีประนอมแบบพี่น้องนะครับ พี่แว่นตัดได้ พี่เกสวิ่งตามไม่ทันนะครับ อ้าวเริ่ม